สวัสดีค่ะ บุ๊กนิชาลีมุ่งหมายผล MCGT สิบเก้า อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ อาชีพเภสัชกรค่ะ จริงๆ นอกจากบทบาทเภสัชกรนะคะ หนูยังทำอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikToker นะคะ อินฟลูเอนเซอร์ ขายต้นไม้ค่ะ ทำฟาร์มเต่านะคะ แล้วก็เปิดร้านคาเฟ่เป็นของตัวเองด้วยค่ะ สาเหตุที่เข้ามาประกวดนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนชอบลองอะไรใหม่ ๆ ค่ะ รู้สึกว่าเวทีนางงามอะค่ะ เป็นบทบาทใหม่มากๆ ที่หนูไม่เคยทำมาก่อน ก็เลยคิดว่าลองมาประกวดค่ะ ก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมจีนนะคะที่หนูชอบนะคะ ก็คือคนจีนนะคะที่หนูเห็นอาม่าอากงอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่ขยันมากๆหนูคิดว่าอันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันน่าจะนำมาปรับใช้ในปัจจุบันได้ น่าจะนำมาเผยแพร่ให้คนปัจจุบันประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจปัจจุบันหรือสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันนะคะมันมีความฟุ้งเฟ้อมีความแบบ ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนะคนไม่ได้อดทนเท่าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราทำให้เขาเห็นว่าปัจจุบัน จีนอ่ะเป็นมหาอำนาจได้เพราะเขาขยันเขาตั้งใจอะค่ะแล้วเราทำให้แบบเด็กไทยแบบนั้นได้อะน่าจะแบบประเทศไทยน่าจะไปได้ไกลขึ้นค่ะ ความคาดหวังในเวทีนี้หนูก็คาดหวังว่าหนูต้องได้ที่หนึ่งค่ะ ก็เบื้องต้นก็คือเราก็ต้องปฏิบัติเป็นตัวแทนเนาะเป็นตัวแทนนางงามไปทำภารกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ เข้าร่วมโครงการต่างๆค่ะ ซี เอส อาร์ โครงการการกุศลค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนและสังคมไทยค่ะ